อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย ก็เป็นสถานที่ร้างให้ไอ้อะไรวะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงอะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้ดังกรก เฮ้ย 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 มันคืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knyaw Kon Baekpay นะครับก็วันนี้เป็นวันยามดีที่ผมได้มีโอกาสมาสำรวจสถานที่ร้างแห่งหนึ่งนะครับนะผมเคยมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาสำรวจอีกที่หนึ่งคือ สถานที่เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่เคยสำรวจเลยนะครับนะส่วนมากเราจะสำรวจแต่สถานที่ที่ผมมาสำรวจนะครับทุกคนครับนะก็วันนี้เป็นโอกาสดีมากแล้วก็ตอนนี้นะครับ อ่าพระจันทร์เต็มดวงเนาะดวงจันทร์เต็มดวงนะ ข้างบนนู่นเลย เห็นไหม ข้างบนนู่นเลยนะมันไม่ใช่ดวงตาสัตว์ป่านะครับ นี่ผมจะปิดไฟให้นี่เห็นไหม ก็คือแบบ ดวงจันทร์สว่างมากเลยนะทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ ในกล้องอาจจะจับภาพได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคนครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสำรวจสถานที่นะผมไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนครับก็เป็นสถานที่ร้างให้ไอ้อะไรวะ อ๋อตกใจหมด นี่ อ้าว ใครมาเขียนวะเนี่ย นี่นะครับทุกคนครับ เป็นสถานที่ร้างแห่งหนึ่งที่ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่า เวลาผมมาสำรวจเนี่ยผมมักจะไม่มาสำรวจตรงนี้นะ นี่นะครับ ห้องน้ำ เต็มไปหมดเลยนะครับ นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆโรงจอดรถ ที่ หลายๆคนมาสำรวจแล้วไม่ได้เข้ามา ดูตรงนี้นะครับแล้วก็รถเนี่ยคือแบบว่าเก่าแก่แล้วนะครับนะ ดูรถนะครับทุกคน รถเนี่ยมันยุคอะไรวะเนี่ยยุคเก้าสิบป่ะ นี่โอ้โห ผุพังหมดแล้วนะครับทุกคนครับดูสภาพสภาพรถนะครับ นะ คือนี้หลุมอะไร โอ้อันนี้คือหลุมอะไรไม่รู้นะครับทุกคนเห็นไหม หลุมอะไรไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นหลุมนะ รถนี้ก็ ดูไม่ได้แล้วนะครับจริงๆนั่นดู แล้วก็ตรงนี้ ดู โอ้ยแต่กระบุกกระเบื้องพวกนี้ยังโอเคอยู่นะ ยังใช้งานได้อยู่นะครับทุกคน ดูนะ นี่นะครับทุกคนครับก็โอ้โหแบบนู่น ที่ที่ผมจะไปสำรวจนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจกันเลยนะ ว่าเราจะเจอดีอะไรหรือเปล่านะ ภารกิจของเราวันนี้ เป็นการสำรวจบ้านร้าง ตาแดงนะครับ สว่างไหม คือไฟฉายสว่างจ้าเลยนะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจเลย ดูนะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกัน เฮ้ย อะไรวะ ผมฝันหรือเปล่า ไม่รู้นะครับตัว มาครั้งนี้คือแบบว่ามันเงียบสงบเลยนะตรงนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ปกติผมมาในเก้าอี้นี่มันจะแกว่งไปแกว่งมาเอา พูดปุ๊บมันก็เริ่มแกว่งละ ไม่แกว่งละ มีคนอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ผมบอกมีคนอยู่หรือเปล่านี่บอกว่า พอมามีนี่ ผมนี่ไงหลังเลยนะ คือเป็นบ้านร้างที่แบบว่า โคตรจะร้างเลยนะ จริงๆ ดูทรงแล้วคนน่าจะมาขอหวยนะครับ โอ้โห นี่นี่นี่ อ้าวผมเจอเลขแล้วนะครับ จานนี้คือศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์นะครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงอะไรไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ดังกรก น้ำนี่โคตรสายเลยนะครับทุกคนครับ อย่างกับ มีคนอยู่เนี่ย แต่จริงๆแล้วไม่มีใครอยู่นะครับ บ้านใหญ่มาก ใหญ่มากโบราณเลยนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เออ เสียงก็กลัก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 นะครับทุกคนครับ ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่นะ เอ้ย อะไรวะ งง เฮ้ย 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 มาจากไหนวะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ไม่ อันนี้มันมาจากไหน ตกใจหมดเลยนะครับ ผมตกใจหมดเลยนะครับทุกคนครับ จู่ๆมันบินเองหรือเปล่า เป็นไปเป็นไปได้เหรอ เออ อะไรวะ มันเป็นไปได้เหรอทุกคน ดูข้างนอกแล้วมัน เหมือนกับว่า ไม่เจออะไรเลยนะครับ แล้วมันบินมาตรงไหนเนี่ย นะ น้ำมาคลกเลยอ่ะ เฮ้ย มีคนอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ย ตุ๊กแกร้อง ตุ๊กแกร้องเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ย ไม่มีใครอยู่นี่หว่า ไม่มีใครอยู่แล้วไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันบินมาได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ คืออะไรวะ เฮ้ย ตกใจ ตัวกับข้าวมัน มันสั่นเองได้นะได้ยังไงไม่รู้นะครับทุกคน เฮ้ย เอาเลยเว้ย สนุกแล้วงานนี้ เออ สนุกแล้วจริงๆนะครับ เฮ้ย เนี่ยมันมาจากไหนไอเนี้ยมันมาจากไหน มันมาจากไหนวะ ไอเนี้ยมันมาจากไหน เออ มันเป็นคำถามที่ อะไรมันดังวะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ ฮะ คือไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะครับ เฮ้ย อะไรวะ มันดูอีกทีหนึ่งดิ มันคืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กูตกใจเหมือนกันเนี่ย ตกใจ เฮ้ย อย่าเล่นแบบนี้นะ อย่าเล่นแบบนี้นะ ผมกลัวนะครับ เฮ้ย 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 ทุกคนครับ ทุกคนเห็นไหม เวลาผมเข้าไปเดี๋ยวมันมันสั่นนะ แล้วออกมามันไม่สั่นวะ เฮ้ย นี่ เตรียมพร้อมหนีเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย เตรียมพร้อมหนีเลยนะถ้ามันดังอีกรอบนึงเนี่ย เฮ้ย อย่านะเว้ย มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าวะ กู ไปแล้ว คืออะไรวะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะ ก็ได้พี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไปแล้ว